สวัสดีครับวันนี้อเนกโซลาร์เซลล์มาติดปั๊มน้ำบาดาลที่อำเภอเมืองนะครับตำบลชัยพฤกษ์ครับผม ท่อสองนิ้วนะครับผมตอนนี้น้ำพุขึ้นแล้วครับ แผงอยู่ข้างบนนะครับที่เป็นตู้นะครับผม เดินสายร้อยท่อให้เรียบร้อยนะผมพาไปดูแผงอยู่ข้างบนนะครับสามแผงนะครับ นี่ครับผม เดินสายร้อยท่อให้เรียบร้อยนะครับกับทีมงานครับผมรถมาสองคัน มาสี่คนนะครับ สนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผม ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด สอง แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่วันนี้มีของแถมด้วยครับ เป็นมะขามนะครับ
บ่เป็นของแท้
<laughs> เป็นมะขามนะครับนี่ครับระดับน้ำก็ประมาณนี้นะครับผมปกติใช้ปั๊มหอยโข่งนะครับ เขาลอยหอยโข่งนะครับตอนนี้ ไม่ต้องเติมน้ำมันแล้วครับผมพลังงานแสงอาทิตย์ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ